อ้าวสวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป หก วันนี้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ โดยครูชนิดาแก้วสุกใสนะคะ ความยาวรอบรูปวันนี้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมเอาดูตัวอย่างนะคะ พิจารณาสถานการณ์ พีมใช้ผ้ากุลสำหรับ หุ้มขอบที่รองจานรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ซึ่งแต่ละด้านยาว สิบสอง เซนติเมตรจำนวน ห้า ชิ้น พีมต้องใช้ผ้ากุลสำเร็จยาวอย่างน้อยเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามคือพีมต้องใช้ผ้ากุล สิ่งที่โจทย์ถามสำเร็จหุ้มห้ารองชั้น ความยาวของผ้ากุลสำเร็จที่ใช้หุ้มขอบที่รองจานห้าชิ้น สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ อืม ห้าชิ้นนั้นต้องใช้ความยาวอย่างน้อยเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ละด้านยาว สิบสอง เซนติเมตรจำนวน ห้า ชิ้น หาความยาวของผ้ากุลสำเร็จที่ใช้หุ้มขอบที่รองจาน ห้า ชิ้นได้อย่างไร เอาแนวคิด อันดับแรกเลยถ้าเกี่ยวโจทย์กับปัญหาแบบนี้ให้นักเรียนทดลองวาดรูปก่อนรูปมันจะออกมาเป็นหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ รูปไม่สวยก็ได้แต่นักเรียนให้ให้นักเรียนวาดรูปก่อนอ่ะ พิมพ์นะเขาบอกว่าแต่ละด้านยาว สิบสอง นำห้ามาคูณทำไมนำห้ามาคูณเพราะจากรูปใช่ไหมคะ ก็คือแต่ละด้านมีห้าด้านด้านแต่ละด้านยาว สิบสอง ก็คือ สิบสอง คูณด้วย ห้า ใช่ไหมคะเอาหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คูณหก หก คูณด้วยความยาวของด้านก็คือหกคูณสิบสองเท่ากับเจ็ดสิบสองเพราะฉะนั้นพีมต้องใช้ผ้ากุลสำเร็จยาว อย่างน้อยเท่าไหร่ อันนี้ชิ้นที่หนึ่งแต่จำนวนห้าชิ้นก็คือคูณด้วยห้า เจ็ดสิบสองคูณห้าก็คือได้สามร้อยหกสิบเซนติเมตรห้าชิ้นอย่างน้อยก็คือสามร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะสำหรับข้อนี้เอาดูข้อถัดไปช่างปูนตัดเส้นทองเหลืองเพื่อทำเส้นแบ่งแนวลายหินขัดดังรูปนะบอกแล้วดังรูปรูปนี้ ซึ่งเส้นแบ่งแนวแต่ละเส้นยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตรทุกเส้นเลย ยี่สิบห้าเซนติเมตรช่างปูนต้องเตรียมเส้นทองเหลืองยาวอย่างน้อยเท่าไหร่ก็คือหาความยาวทุกด้านใช่ไหมคะเอาอันดับแรก เราหาความยาวเอาแนวคิดจากรูปหินขัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหกรูปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ไหมคะ แต่ละด้าน เส้นแต่ละเส้นยาว ยี่สิบห้าใช่ไหมคะก็คือหกรูปก็คือมียี่สิบสี่เส้นยี่สิบสี่เส้น หกรูปรูปละหนึ่งเส้นก็คือหนึ่ง ส่วนที่เหลือเป็นด้านของรูปสี่เหลี่ยมหกรูปรูปละหนึ่งเส้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำไมหนึ่งเส้นใช้ด้านนี้ด้านเดียวใช่ไหมคะด้านนี้เราใช้ร่วมกับสี่เหลี่ยมแล้วอันนี้หนึ่งเส้นก็คือหกเส้นเพราะฉะนั้นลายหินขัดรูปนี้มีเส้นแบ่งแนวทั้งหมด ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็คือ ยี่สิบสี่สามเหลี่ยมอีกหกรวมเป็นสามสิบเส้นและแต่ละเส้นยาวยี่สิบห้าเพราะฉะนั้น ยี่สิบห้าคูณสามสิบ หรือ สามสิบคูณยี่สิบห้า ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เซนติเมตรสำหรับข้อนี้นะคะ เอาข้อถัดไป ปลายนำลวดยาว สี่ร้อยยี่ สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตร มาตัดเป็นรูปแปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมบอกแล้ววาดรูปอันดับสำคัญเลย ด้านเท่ามุมเท่าที่ยาวด้านละห้าเซนติเมตร ได้มากที่สุดเท่าไหร่ก็คือ สองร้อย สี่สิบ นะแต่ละด้านยาวห้า ก็คือแปดคูณห้าได้สี่สิบใช่ไหมคะหนึ่งรอบได้ต้องใช้สี่สิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นดังนั้นลวดยาวสองร้อยสี่สิบก็คือตัดแบ่งก็คือนำมาหารด้วยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบหารสี่สิบได้เท่ากับหกชิ้นเพราะฉะนั้นได้มากสุดก็คือหกชิ้นอ่าต่อไปช่องระบายอากาศรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างห้าสิบเซนติเมตรอ่านี่รูปนี้ บอกแล้วว่าวาดรูปก่อนอันดับแรกยาวหกสิบเซนติเมตร ต้องต้นต้องการทำเหล็กดัดติดช่องระบายอากาศให้ลวดลายเป็นรูปหกเหลี่ยมลวดลายเป็นรูปหกเหลี่ยม ต่อกันดังรูปโดยแต่ละด้านของรูปหกเหลี่ยมยาวหกเหลี่ยมยาวสิบเซนติเมตร สิบนะคะสิบ สิบ สิบต้องตัดเหล็กต้องตัดเหล็ก ต้องเตรียมเหล็กเส้นยาวอย่างน้อยกี่เซนติเมตรอ่ะนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านับว่ามันมีกี่เส้นใช่ไหมคะอ้าว มีสี่แถวแถวละเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แถวแถวละเจ็ดก็คือได้ยี่สิบเอ็ดชิ้นต่อไปเส้นในแนวตั้ง แถวละสาม สามแถวก็คือเก้าชิ้น รวมกันเป็น สามสิบเจ็ดชิ้นใช่ไหมคะสามสิบเจ็ดชิ้นแล้วแต่ละชิ้นยาวสิบเซนติเมตรใช่ไหมคะแต่ แต่แต่แต่ช่องของ ขอบของช่องระบายอากาศใช้เหล็กเส้นยาวสองคูณ ห้าสิบบวกสามสิบ ห้าสิบบวกหกสิบเท่ากับสองร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะขอบมานี้ขอบมานี้ขอบมานี้ขอบขอบด้วยอย่าลืมขอบด้วยนะคะขอบด้วย อ้าวเพราะสองด้านนะคะอ่าดังนั้นต้องเตรียมเหล็ก อย่างน้อยสามร้อยเจ็ดสิบบวกกับสองร้อยยี่สิบได้ห้าร้อยเก้าสิบอันนี้ต้องเตรียมอย่างน้อย
อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบสาม สองข้อนะคะทำเสร็จแล้วก็ส่งในโน้ตเหมือนเดิมนะคะอ่ะแล้วก็ ส่งด้วยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราค่อยมาเจอกันในที่โรงเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ